ความเชื่ออันหนึ่งที่เราผ่านการบวชเรียนตอนนั้นมาก็คือรู้ว่า ชีวิตเราอ่ะทุกคนต้องตายเกิดมาแล้วก็ตายแต่แล้วก็ ไม่มีอะไร เพราะว่ามันเอาอะไรไปไม่ได้ดังนั้นระหว่างที่เรามีชีวิตอยู่ไปจนถึงตายเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณก็ทำไปเถอะอยากจะทำอะไรก็ทำไปแล้วสุดท้ายเราทำไปมันก็จบอยู่ดี เราก็ต้องตายหายไปใช่ไหม ผมก็รู้สึกว่า ชีวิตมันเหมือนกับการทดลอง ตอนแรกเลยก่อนที่มาทำร้านเลยอ่ะผมหนีเมืองเนาะออกไปจากกรุงเทพแล้วมาหาอะไรทำที่ต่างจังหวัดซึ่งเป็นจังหวัดที่ครอบครัวอยู่พ่อแม่ผมอยู่นะซึ่งตอนที่เลือกมาทำก็คือทำฟาร์มทำสวนทำเกษตรแบบที่ไม่เคยทำมาก่อนพอเริ่มทำสิ่งที่คิดว่ามันทำยากก็เลยตั้งสโลแกนไว้ว่า Life as an experiment เพราะว่าเป็นเหมือนวลีที่คอยเตือนเราเองด้วยว่าเฮ้ยจะไปทำอะไรก็ต้องเผื่อใจตรงนี้ไว้ด้วยนะมันเป็นแค่ mission หนึ่งของไทม์ไลน์ของจักรวาลของโลกนะว่ามันก็แค่นี้มีอยู่แค่นี้ แต่ขอให้เราสนุกกับมันขอให้เราตั้งใจทำเหมือนเราเล่นเราทำการทดลองเพราะว่าตอนนั้นนะมันเริ่มทำฟาร์มแล้วก็เริ่มมาทำร้านด้วยอะไรเงี้ยนะว่าเฮ้ยมันจะไปกันได้ไหมแต่ว่าพอทำไปมันก็ค่อยๆปรับตัวไปมาแบบเป็นร้านอย่างเงี้ยปัจจุบัน ในส่วนของกาแฟเนี่ยจริงๆแล้วมันมาจากว่าผมชอบเมื่อก่อนเนี้ยเราทำงานอยู่กับธรรมชาติอยู่กับป่าแล้วกิจกรรมอันหนึ่งที่เราสนุก entertain กับมันได้โดยที่ไม่มีเบื่อก็คือกาแฟเพราะว่าในป่ามันไม่มีไฟฟ้าไม่มีอะไรที่เราจะให้ทำได้ดูได้อะไรเงี้ยเวลาพักผ่อนเราก็คือทำกาแฟกินกันนั่งคุยกันไปอะไรเงี้ยเนาะ ชอบบรรยากาศแบบนั้นพอกลับมาอยู่บ้านหรือว่าพอมาทำใช้ชีวิตอยู่ในเมืองปุ๊บเนี่ยเราก็รู้สึกว่ากาแฟก็เป็นสิ่งที่เรายังมีความสุขอยู่กับมันพอเรามีความสุขกับมันเราก็สนใจมันมากขึ้นเรื่อยๆว่าเฮ้ยมันมีรายละเอียดการคั่วมันเป็นมีหลายแบบการชงก็มีหลายวิธี story ข้างหลังมันมีเยอะแล้วเราก็เลือกเล่นกับมันได้พอเรารู้เยอะมากๆเข้ามันก็ เริ่มมีเหมือนกับว่ามีคนมาถามบ้าง คนมากินบ้างอะไรเยอะขึ้นเยอะขึ้นจนแบบว่า บางทีเราก็ทำเป็นคลาสสอนอะไรเงี้ยพอมีสอนปุ๊บมันก็บังคับตัวเองด้วยว่าเฮ้ยถ้าจะสอนเขาเนี่ยความรู้มันต้องอัปเดตด้วยนะเราก็ต้องไปหาความรู้เพิ่มอีกมันก็กลายเป็นว่าเราก็ไม่ได้อยู่นิ่งกับเรื่องกาแฟละทั้งที่มันยังเป็นกาแฟเรื่องเดิมแหละแต่ว่าบางทีมันเป็นเรื่องยุคสมัยที่มันเปลี่ยนหรือว่าเทรนด์คนนิยมอะไรเงี้ยมันเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยเนาะซึ่งไอ้พวกนี้มันเป็นเรื่องรสนิยมความชอบ มันไม่มีผิดมีถูกอยู่แล้วเพียงแต่ว่าถ้าเราเริ่มทำงานกับมันเราก็ต้องปรับตัวตามยุคสมัยไปด้วยมันเริ่มจากสนุกนี่แหละแล้วเราก็ทำต่อเนื่องมาเป็นร้านกาแฟเป็นที่สอนคนที่สนใจเรื่องกาแฟอยากชิมกาแฟรสชาติที่แตกต่างอยากจะเข้าใจว่าเราจะแยกแยะมันยังไงอะไรเงี้ยเนาะก็เป็นเรื่องเบสิกพื้นฐานให้ แต่ที่มันปรับมาเป็นการสอนเยอะขึ้นมากกว่าเป็นร้านกาแฟเนี่ยเพราะว่าจริงๆส่วนหนึ่งอ่ะโดยบุคลิกแล้วนะผมเป็นคนชอบสอนนะพูดง่ายๆว่าเป็นแบบทำนองนั้นนะมากกว่าที่เราจะไปยืนบาร์แล้วก็ชงให้อะไรเงี้ยจริงๆโดยธรรมชาติไม่ได้ชอบเป็นบาริสต้านะแค่ว่าเราชอบกินเฉยๆอะไรเงี้ยแต่งานที่แบบว่าเฮ้ยมีคนสนใจแล้วอยากรู้มีแต่คำถามเต็มไปหมดอันเนี้ยเราชอบที่จะให้ความรู้เขาชอบที่จะช่วยกันหา solution ที่เหมาะกับเขา ก็เบื้องต้นเนี่ยผมก็จะคุยก่อนว่าที่มาที่ไปเขาเป็นยังไงทำไมถึงชอบกาแฟทำอะไรมาแล้วบ้างชอบอะไรแบบไหนยังไงเพราะอะไรอะไรเงี้ยอันนี้เราสืบก่อนพอเราสืบแล้วเราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อคนนี้เป็นแบบสไตล์นี้อยู่ในกลุ่มประเภทไหนเนื้อหาที่เหมาะน่าจะเป็นประมาณไหน ประเภทแรกเลยก็คือคนที่ชอบกินกาแฟก่อนแล้วรู้สึกว่าไปร้านกาแฟหรือไปเจอเพื่อนที่กินกาแฟแล้วเขาคุยอะไรกันแล้วฉันไม่รู้เรื่องแต่ก็อยากรู้ว่าเอ๊ะกาแฟมันมีหลายชนิดหลายแบบถ้าอีกหน่อยไปร้านกาแฟหรืออีกหน่อยจะซื้อกาแฟสักถุงนึงเนี่ยจะเลือกยังไงเขาก็เลยเลือกมาเรียนดีกว่าแบบที่2ก็คือคนทำร้านกาแฟคนที่กำลังอยากจะทำร้านซึ่งกลุ่มนี้ก็คือ พอมีความรู้แล้วหาความรู้เองได้แต่ไม่รู้ว่าแต่ละอันมันเชื่อมโยงกันยังไงเพราะว่าเขาไม่เข้าใจทั้งภาพใหญ่ของมันอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าอยากมาเรียนเพื่อปรับทั้งหมดให้มันเป็นหนึ่งเดียวกันก่อนเขาค่อยไปเลือกที่จะไปศึกษาต่ออีกทีหนึ่งกลุ่มที่3ก็คือคนเรียนเนี่ยอาจจะไม่ได้คิดมาตั้งใจอยากจะมาเรียนแต่ว่าเป็นองค์กรเป็นบริษัทเป็นเจ้านายที่อยากจะพัฒนาทีมงานอยากให้พนักงานมีความรู้เรื่องกาแฟแน่นขึ้นเป็นระบบมากขึ้นเพื่อสามารถรับมือกับลูกค้าได้หลากหลายสามารถปรับเปลี่ยนเมนูหรือ setting ระบบภายในบาร์ของเขาได้ เราก็เจอกับคนที่เรียนบางทีคนที่เรียนเนี่ย เขาก็สอนเราเนาะเพราะว่า เขามีคำถามเขาสงสัยว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้อันนี้ทำไมไม่เข้าใจเราก็ต้องหาวิธีการทำยังไงให้เขาเข้าใจ เชื่อมโยงยังไงให้เขาเห็นหรือว่ามีวิธีการแก้ปัญหาอะไรใหม่ๆให้ นั้นตอนหลังก็เลยกลายเป็นว่าหลักสูตรมันก็เปลี่ยนไปอันแรกสุดเลยก็คือเป็นเหมือนเรียนเรื่อง sensory เรื่องการสังเกตการชิมการรู้จักเบื้องต้นอันนี้คือเป็นการเรียนที่แบบคนเพิ่งเริ่มก็ควรจะต้องรู้ก่อนอันที่สองคือเป็นการชงเป็นคนทำเองอะไรอย่างนี้เพราะนั้นหลักสูตรที่สองก็ต้องอธิบายถึงเรื่องกลไกการทำงานในการชงอ่ะพูดให้มันดูเป็นหลักวิทยาศาสตร์หน่อยไหมก็มีเรื่องเคมีใช่ไหมเรื่องฟิสิกส์ในการทำงานมันอะไรเงี้ยใช่ไหมมันเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ล้วนๆสามารถอธิบายได้พิสูจน์ย้อนหลังตรวจสอบได้แต่ทั้งหมดนั้นมันก็ไม่ได้ตายตัวเป็นแบบเหมือนหุ่นยนต์เนาะมันบางทีมันเป็นเรื่องศิลปะที่เราต้องผสมหลายๆอย่างรวมกันไป แล้วก็ตอนหลังก็มีเรื่องงานคั่วกาแฟ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเทรนด์ใหม่อันนึงเหมือนกันว่าร้านกาแฟยุคนี้มักจะมีเครื่องคั่วกาแฟไว้ในประจำร้าน เพื่อให้ดูว่าร้านเนี้ยพิถีพิถันจริงจัง ควบคุมกาแฟที่เสิร์ฟตั้งแต่การคั่วเลยคั่วมาเพื่อให้เหมาะกับเมนูของเขา แต่อีกเหตุผลหนึ่งก็คืออาจจะเป็นเรื่องต้นทุนเนาะถ้าร้านไหนเขามีกำลังแล้วเขาสามารถคั่วเองได้เนี่ยก็ประหยัดต้นทุนในการซื้อเมล็ดกาแฟที่คั่วแล้วมา จริงๆอะผมว่าเป็นคนสไตล์แบบว่ามีอะไรก็ทำเองหมดเลยนะ ทดลองหานู่นนี่นั่นไปอะพอเรารู้เยอะขึ้นปุ๊บเราก็จะรู้ว่าเฮ้ยไอ้ข้อมูลแบบนี้เรื่องอย่างเงี้ยมันต้องไปหาที่ตรงนี้ ก็การคั่วก็เหมือนกัน ก็เริ่มจากคั่วแบบเบสิกแบบง่ายๆ อะไรที่ทำเองได้ก่อนเลย โลกนี้มันมีคนคั่วกาแฟแบบ ไม่ต้องรู้อะไรก็คั่วได้อยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นการปรุงอาหารก็แล้วกัน พอเราคั่วไปสักระยะหนึ่งก็ เอ้ยมันมีคำถาม ทำไมอันนี้เป็นอย่างนี้แล้วมันไม่เหมือนกันแบบนั้นอะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วก็เริ่มไปหาคำตอบมา มันก็เป็นเหมือนกับว่าเริ่มด้วยตัวเองก่อน แล้วค่อยไปหาเอาทีหลังข้างหน้า ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ แล้วก็พบเจอเหตุการณ์หรือเรื่องราวอะไรแบบไหน เราก็ปรับตัวไปตามนั้น บางเรื่องที่เราโอเคกับมันแล้วเราชอบใช่ไหมเราก็เลือกไปทางนั้นได้ ถ้าเราแบบไม่ใช่เราไม่ถึงขนาดนั้นน่ะ เราก็ไม่ไปนะ ถ้าเป็นลูกผมเนาะผมก็บอกลูกว่าก็ลองไปเถอะอะไรที่คิดว่าชอบตอนนั้นน่ะอย่าไปลังเลว่ามันเอ๊ะจริงหรือไม่จริงอะไรเงี้ยแต่มีกฎข้อเดียวคือว่าถ้าไปไม่สุดอ่ะอย่าเพิ่งเลิก ถ้าไปแล้วแบบว่ายังไม่รู้จริงๆว่าเนี้ยไม่ใช่ว่ะไม่ชอบแล้วเลิกก่อนเนี่ยไม่ใช่ละมันต้องไปสุดปุ๊บเราจะได้เรียนรู้เลยว่า อ๋อ มันทรงเป็นแบบนี้มันไม่ดีเพราะอะไรหรือมันไม่เข้ากับเราเพราะอะไรอะไรเงี้ยทดลองไปเรียนรู้ไปค่อยๆเก็บความเจ็บปวดแต่ละครั้งแล้วก็รวมมาเป็นตัวตนของเขาเองอะไรเงี้ยเนาะเพื่อสร้างอะไรใหม่ๆได้น่าจะเป็นแบบนั้น